ครับสวัสดีครับผมชัยวัฒน์พัฒนาไพศาลนะครับเจ้าของร้านบริษัท Sinsiamplus รูปสินค้ามีผลแน่นอนครับในการขายสินค้าในออนไลน์นะครับเนื่องจากว่าออนไลน์เนี่ยเราไม่สามารถสัมผัสสินค้าจริงได้รูปภาพนี้เป็นสิ่งแรกที่ลูกค้าเห็นและตัดสินใจในการซื้อสินค้า รูปสินค้าที่ดีมีหลายองค์ประกอบครับรูปภาพจะต้องมีความคมชัดและมีคุณภาพสูงรูปภาพที่ชัดเจนจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจง่ายในการซื้อสินค้าในออนไลน์ จะเป็นเรื่อง background ทำให้รูปภาพนั้นเด่นมากยิ่งขึ้นถ้ารูปภาพนั้นสามารถที่จะจัดวางหรือจะตกแต่งไปใน background ที่เราต้องการตัวอย่างเช่นว่าเราเอาตู้เย็นไปตั้งในห้องครัวซึ่งจะสามารถทำให้ลูกค้านี่มีความสนใจมากขึ้นและการตัดสินใจในการซื้อสินค้าง่ายมากยิ่งขึ้น วิดีโอสินค้านี่ช่วยทางร้านได้มากขึ้นนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งในการให้ลูกค้าตัดสินใจในการซื้อสินค้าวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกรายละเอียดตัวสินค้าคุณภาพสินค้าและวิธีการใช้งานของสินค้าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทางลูกค้าได้ ก่อนอื่นก็ขอฝากร้าน Sinsiamplus ไว้นะครับเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดบนถนนสีลมถ้าคิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึง Sinsiamplus กดเข้าไปในแพลตฟอร์ม NocNoc นะครับแล้วหาร้าน Sinsiamplus จะได้สินค้าที่มีคุณภาพรับประกัน 100%